สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับในเรื่องราวในคลิปนี้นะเพื่อนๆจะเป็นในเรื่องของซีเกมตอนนี้นะครับนี่ตรงหน้าจอเพื่อนๆเห็นไหมฮะ <laughs> มีข่าวว่าเขมรถอนนักกีฬาไม่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเราจัดนะ เรื่องราวนี้ผมเคยคุยกันไปแล้ว1รอบนะแต่บังเอิญว่ามันมีประกาศที่แน่ชัดออกมาจากฝั่งเขมรนะครับให้เราได้ติดตามกันผมก็เลยจะเอาเรื่องนี้มาย้ำกันสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ถอน ไม่ได้มีปัจจัยอะไรอื่นเลยนะครับเขายังส่งเหมือนเดิมแต่เบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นอย่างไรผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยฟังข่าวนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราสะใจเก้อมันไม่ใช่เช่นนั้นครับผมอยากให้เพื่อนๆนั้นได้รับข่าวสารที่ถูกต้องเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าเหตุผลที่เขมรถอนจริงๆนั้นเป็นอย่างไรบ้างไปรับชมกันครับ จากข่าวที่ฝั่งของประเทศไทยเรานะครับได้มีการนำเสนอออกมาเนี่ยมีคนทำป้าย เขาเรียกว่าแบนเนอร์ออกมาด้วยนะครับเขาบอกว่าถอนซีเกม 33 เขมรถอนตัวจากซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพอ้างศักดิ์ศรีแล้วก็ความปลอดภัยนะครับแล้วก็มี แคปชั่นจากคนที่เอามาโพสต์เนี่ยผมว่าผมขอไม่อ่านกันแล้วกันนะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับเอ๊ะทำไมเหมือนแอดมินตั้มออกมาปกป้องอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับข่าวสารที่ถูกต้องนะครับโดยที่แบบเราไม่ได้ไปเขาเรียกได้ ไม่ได้ไปแบบสมน้ำหน้าเก้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะมีการปล่อยไก่ตัวใหญ่ออกไปเนี่ยจะทำให้เขมรเนี่ยมันหัวเราะเยาะเราเสียเปล่าๆนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยนะครับทางเขมรนะครับเขาได้มีการออกข่าวว่าเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นายฮังชวนนารอนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแถลงว่าหากกัมพูชาไม่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยกัมพูชาจะถูกประณามและก็ถูกกล่าวหาจากต่างประเทศว่าไม่ปฏิบัติตามหลักการของกฎบัตรกีฬาระหว่างประเทศคำแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเกิดขึ้นหลังจากที่ เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุที่กัมพูชายังคงส่งนักกีฬาไปยัง ประเทศไทยเพื่อทำการแข่งขันท่ามกลางความตึงเครียดที่ยังคงดำเนินอยู่จากข้อพิพาทชายแดนกัมพูชาและไทยนะครับคือพูดง่ายๆว่ากัมพูชานะครับคือทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและกีฬาอะไรของเขาเนี่ยนะเขาบอกว่ายังต้องส่งนะครับไม่ส่งไม่ได้เพราะว่ามันผิด เหมือนเป็นถ้าจะพูดถึงมันคล้ายๆกับเป็นพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญของ กีฬาซีเกมนะครับว่าทุกชาติจะต้องส่งมากส่งน้อยไม่ว่าไม่ส่งเลยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหนึ่งนะครับของทางสมาคมสมาพันธ์หรือว่าทางซีเกมของเขาเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะเพราะว่าถือว่าไม่ให้ความร่วมมือนะเพราะว่าอันนี้สำคัญทีนี้ผมก็เลยหาข้อมูลในเชิงลึกไปสักนิดหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับการถอนตัวเนี่ยมัน มีนะครับแต่มันมีการถอนตัวในบางชนิดกีฬาเท่านั้นเองนะครับ 1. สหพันธ์กีฬาบิลเลียดกัมพูชานะครับหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าบิลเลียดบิลเลียดก็คือสนุกเกอร์นั่นเองนะครับเราจะรู้จักกันดีในคำว่าสนุกเกอร์ ได้ออกประกาศงดส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมแล้วก็รายการกีฬาอื่นๆที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะครับ เหตุผลก็คือ ความกังวลทางด้านความปลอดภัยโดยระบุถึงสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชาที่ยืดเยื้อนะครับรวมถึงเหตุปะทะและรายงานเหตุรุนแรงที่อ้างว่ามีพลเรือนกัมพูชาถูกโจมตีจากฝั่งไทยทำให้สมาพันธ์ไม่แน่ใจในเรื่องของความปลอดภัยของนักกีฬาอันที่2เรื่องของศักดิ์ศรีและก็ศีลธรรมของชาติมองว่าการส่งนักกีฬาไปยังการแข่งขันในซีเกมในต่างประเทศขณะที่ประชาชนที่ชายแดนกำลังประสบความสูญเสียเป็นการไม่ให้เกียรติต่อประชาชนและก็ขัดต่อจริยธรรมนะ โอ้โหอันเนี้ยคือถ้าจะใช้อันเนี้ยเป็นศักดิ์ศรีแล้วผมว่าอันเนี้ยไม่ ดูไม่เข้าแก๊ปเท่าไหร่หมายถึงว่ามันดูไม่สมเหตุสมผลเพราะว่าอะไรคือกิจกรรมของชาติก็ทำไปนะ กิจกรรมของชาติก็ทำไป นะในส่วนที่ มีความขัดแย้งการสูญเสียตามแนวชายแดนมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันคนละเรื่องกันนะไม่งั้นมันเท่ากับว่าตัวเองเนี่ยคว่ำบาตรตัวเองมากกว่านะครับการที่คุณไม่ร่วมกิจกรรมคือถ้าโอเคถ้ามันเป็นกิจกรรมแค่2ประเทศอย่างเช่นไทยกับกัมพูชามันจำเป็นต้องมีกิจกรรมกันแล้วคุณไม่ร่วมอันเนี้ย โอเคเข้าใจได้เพราะว่าเรามีความขัดแย้งในเรื่องของชายแดนอยู่แต่ในกรณีที่10ชาติ11ชาติเนี่ยเขามีการเข้าร่วมกันหมดแล้วมึงไม่เข้าร่วมอยู่ประเทศเดียวเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่นะครับข้อสังเกตในเชิงลึกนะครับมีรายงานวิเคราะห์ว่าปัจจัยหลักที่แท้จริง อาจเกี่ยวข้องกับโอกาสในการลุ้นเหรียญที่แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วในชนิดกีฬานี้มากกว่า เนื่องจากไม่มีรายการที่ถนัดและขาดดาวเด่นร่วมทีมในซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ทีมบิลเลียดกัมพูชาเคยคว้า 2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงินนะครับ ชนิดกีฬาอื่นที่ยืนยันที่จะไม่ส่งนะ ก็มีการยืนยันว่าจะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมชนิดก็คือมวยไทยอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น 2 ชนิดกีฬาละนะ การยืนยันเข้าร่วมการแข่งขันส่วนใหญ่นะครับ การปฏิเสธข่าวลือการถอนตัวทั้งหมด นายธนาชัยประสิทธิ์นะครับ หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยนะครับ ได้ออกมาสยบข่าวลือที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลว่ากัมพูชาขอถอนตัวทั้งหมดนั้น โดยยืนยันว่ากัมพูชายังคงเข้าร่วมการแข่งขันตามปกติ โดยมีกำหนดการที่ตัวแทนจะเข้าร่วมการประชุมและก็ลงทะเบียนนักกีฬาอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 ธันวาคมนี้นายฮังชวนรนนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและกีฬาของกัมพูชา ยอมรับว่ากัมพูชาจำเป็นจะต้องส่งนักกีฬาอย่างที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ จำเป็นจะต้องส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันโดยให้เหตุผลว่าการคว่ำบาตรจะทำให้ประเทศเสียหายอย่างมากแล้วก็เสียหน้าต่ออาเซียนเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ อันนี้พอดีว่าไม่ได้อ่านก่อนนะ แต่ว่ามารู้ทีหลังว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยว่า ถ้าคุณไม่เข้าร่วมเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ได้นะเพราะว่าประเทศอื่นๆ10 ประเทศเนี่ยเขาเข้าร่วมกันหมด แล้วตัวเองเนี่ยมาบอกว่าเนี่ยเกิดความขัดแย้งกับไทยนะไม่ถูกคือพูดง่ายๆว่าไม่ถูกกับไทยเนี่ยกูไม่ร่วมหรอกอะไรแบบนี้มันดูไม่ใช่เหตุและผลที่ถูกต้องนะครับ รัฐมนตรีนะครับได้กำชับให้นักกีฬารักษาวินัยศักดิ์ศรีแล้วก็หลีกเลี่ยงการตอบโต้หากถูกยั่วยุโดยให้เดินหนีและรายงานแทนนะคำเตือนต่อเจ้าภาพไทยนะครับมีการเตือนว่าหากเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับนักกีฬากัมพูชาจะเป็นฝ่ายเสียหายแล้วก็ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพก็จะเสียหน้าเอง อันนี้ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมขอฝากไปถึงเพื่อนๆนะครับที่ จะไปดูกีฬาทุกชนิดนะครับที่จะมีการแข่งขันซีเกมในเดือนธันวาคมนี้เนี่ย รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงวันที่ 18-19 ธันวาหรือยังไงเนี่ยนะฮะก็ยังไงรบกวนเราเป็นเจ้าภาพนะครับที่น่ารักนะครับต่อให้เราเกลียดเขมรมากแค่ไหนไม่ชอบขี้หน้ามันเราก็พยายาม ให้อยู่ในการแข่งขันละกันอย่างเช่นอยู่ในสนามเราโห่เราอะไรได้อย่างเงี้ยนะครับหรือเราอาจจะแสดงออกในเชิงที่เป็นแบบว่าเป็นน้ำใจนักกีฬาได้คือหมายถึงว่าโห่นั่นแหละนะฮะแต่ไม่ใช่แบบว่าต้องไปทำร้ายนักกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของเราไว้ด้วยก็แล้วกันนะอันนี้ขอฝากเพื่อนๆไปด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกัมพูชายืนยันที่จะส่งคณะนักกีฬานะครับซึ่งมีรายงานว่า 21 ชนิดกีฬารวมทั้งหมด 332 ชีวิตเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมในครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพอย่างแน่นอน แล้วก็จะคอยดูแลกันอย่างใกล้ชิดว่านักกีฬานั้นต้องอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็แข่งขันกีฬาได้อย่างเป็นปกติ แล้วก็ไม่แต่ผมเชื่อว่านะมันคงไม่มีความสุขในการแข่งแน่ๆเพราะว่ามันก็คงหวาดระแวงพอสมควรแหละในการที่จะแข่งขันกีฬาในประเทศไทยเนื่องจากว่าเราก็มีเรื่องบาดหมางกันอยู่เนาะอ่ะอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่อยากจะเอามาเล่าให้กันฟังนะครับนั่นแหละครับก็คือเป็นเรื่องราวนะครับที่อยู่บนโลกโซเชียลนะครับแล้วก็ได้มีข่าวออกมานะครับเป็นข่าวลือเท่านั้นเองนะคือจริงๆแล้วเนี่ยทางเขมรเนี่ยเขาได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้วว่ายังไงเขาก็ยังส่งเหมือนเดิม 21 ชนิดกีฬากับอีก 332 ชีวิตนะครับที่จะเข้ามาแล้วก็เขาจะพยายามนอนรวมกันอยู่ด้วยพยายามให้ไทยเนี่ยจองโรงแรมที่สามารถนอนรวมกันได้ในที่เดียวไม่ต้องกระจัดกระจายไปอยู่ในหลายๆที่นะครับโอ้ยใครจะไปทำอะไรพวกมึงนะทำไปก็เหมือนทำสิ่งมีชีวิตที่มันไม่มีทางต่อสู้อ่ะไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ มันเสียศักดิ์ศรีเสียมือเสียเปล่าๆนะยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับกับการดูกีฬานะเราก็เป็นเจ้าภาพที่ดีแล้วก็น่ารักให้ประเทศอื่นเขาชื่นชมว่าเรานั้นดีกับทุกประเทศจริงๆนะครับเราไม่เลือกปฏิบัตินะเพื่อนๆแต่เมื่อไรก็ตามที่มันหยามเราเราจะไม่ยอมโดยเด็ดขาดนะครับอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนั้นได้แสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็หากใครชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมมานำเสนอด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ